ต่อมาลาอิกะฮ์เนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเกริ่นเรื่องนี้อีกนิดเดียวแล้วเราก็จะเข้าหัวข้อเรื่องของเรานะครับ การศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์นั้นก็จะส่งผลต่อชีวิตของเราเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่าคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย เรามีความเข้าใจและศรัทธาว่ามนุษย์นั้นอยู่กับมาลาอิกะฮ์ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกิดจนกระทั่งหลังจากที่เขาตายไปแล้ว ชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมนั้นจะผูกพันกับมาลาอิกะฮ์ตลอด เริ่มตั้งแต่วันที่เขานั้นถูกเป่าวิญญาณ นะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะส่งมาลาอิกะฮ์มากำหนดมาบอกว่า เด็กที่อยู่ในท้องนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นได้รับ ปัจจัยยังชีพยังไงอายุขัยของเขาจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เขาเกิดมาแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้มีมาลาอิกะฮ์สองท่านที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้เนี่ยสองข้างมาลาอิกะฮ์มีอยู่สองข้าง ท่านหนึ่งไว้จดความดีอีกท่านหนึ่งไว้จดความชั่วดังนั้นชีวิตของเราทั้งหมด ไม่พ้นสายตาของมาลาอิกะฮ์หรือแม้กระทั่งหลังจากที่เราตายไปแล้วนะครับหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ย พอเราลงไปในหลุมฝังศพเราจะเจอใครเป็นคนแรก มาลาอิกะฮ์ไง มาลาอิกะฮ์ก็จะมาถามเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีความศรัทธาในเรื่องของมาลาอิกะฮ์ คนที่เป็นมุสลิมเขาก็จะมีความระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าสิ่งทุกๆการงานของเขานั้นนะครับมันอยู่ภายใต้การดูแล มันเหมือนกับมีกล้องวงจรปิดอะที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาลาอิกะฮ์มาเหมือนกับกล้องวงจรปิดอะ ซึ่งกล้องวงจรปิดอันนี้ไม่มีไฟดับเพราะอะไรมาลาอิกะฮ์ไม่หลับ ใช่ไหมครับจะติดตามดูแลเราตลอดมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลในเรื่องของฟ้าของฝนที่เราเชื่อ นะครับมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลในเรื่องของปัจจัยยังชีพ ดังนั้นการทำให้ฝนตกนั้นเกี่ยวข้องกับมาลาอิกะฮ์ไหม ไม่เกี่ยว นะอย่าเข้าใจผิดนะมาลาอิกะฮ์ทำตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไปขอฝนกับมาลาอิกะฮ์ได้ไหม ไม่ได้ เราไปขอปัจจัยยังชีพกับมาลาอิกะฮ์ได้ไหมไม่ได้แต่มาลาอิกะฮ์นั้นเป็นตัวแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเป็นเหมือนกับทหารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่คอยรับคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะมาคอยดูแลและจัดการกับ คนทั่วไปซึ่งถามว่าเรื่องของมาลาอิกะฮ์นั้นเป็นเรื่องใหม่หรือเปล่าสำหรับคนที่มาเรียนในเรื่องของศาสนาอิสลาม ไม่ใช่เรื่องใหม่ ทุกๆศาสนามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับมาลาอิกะฮ์ทั้งสิ้น แต่เรียกแตกต่างกันออกไป ใช่ไหมครับศาสนาคริสต์นะครับก็ยังมีความเชื่อเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของมาลาอิกะฮ์เคยได้ยินชื่อกาเบรียลไหม กาเบรียลก็เป็นหนึ่งใน มาลาอิกะฮ์เหมือนกันเป็นมาลาอิกะฮ์ แต่ ในคัมภีร์อื่นๆเนี่ยอาจจะบอกว่ามาลาอิกะฮ์อาจจะเหมือนกับว่าอยากจะกบฏบ้าง อยากจะอะไรบ้างแต่อิสลามบอกไม่มีถ้าหากว่าเป็นมาลาอิกะฮ์นั้นไม่มี แล้วคนไทยเรามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของมาลาอิกะฮ์ไหม เคยได้ยินเทวดาไหม เทวดาดูแลนั่นเทวดาดูแลนี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของความเชื่อต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นความเชื่อมากันตั้งแต่โบราณกาลซึ่งเป็นความเชื่อที่ปลูกฝังกันไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีอะไรใหม่ในสำหรับในหลักการศรัทธาหกข้อของศาสนาอิสลามไม่มีเรื่องใหม่เลยนะครับแต่อิสลามต้องการที่จะให้เรานั้นเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของมาลาอิกะฮ์ เราไปขอกับมาลาอิกะฮ์เหมือนกับ คนที่เขามีความเชื่อของเทวดาว่าเออเทวดาที่จะปกปักรักษาก็ไปขอกับเทวดาอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ได้ นะครับเรามีความเชื่อว่ามาลาอิกะฮ์นั้นไม่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไปวันดีคืนดี เอ่อมาลาอิกะฮ์จะไปกบฏต่อผู้เป็นเจ้าเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือความเชื่อของศาสนาอิสลามซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่อย่างที่ผมบอกนะครับทีนี้ ผมคิดว่าเราคงจะเข้าใจกับบทเรียนที่ผ่านมากันแล้วนะครับ หัวข้อวิชาต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอิสลามนั้นประกอบไปด้วยสามส่วน สาม สามหลักใหญ่ๆเรียกว่าอิสลามจะไม่เรียกว่าอิสลามหากขาดข้อหนึ่งข้อใด นะครับ อิสลามนั้นประกอบไปด้วยกับหลักการศรัทธาอันที่หนึ่งอันที่สองอิสลามนั้นประกอบไปด้วยหลักการปฏิบัติ ซึ่งหลักการปฏิบัติเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะครับหลังจากที่เราเรียนหลักการศรัทธาไปแล้วเพราะเนื่องจากว่าคนคนหนึ่งจะปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างต่อเนื่องมันต้องเกิดจากความศรัทธา ถ้าหากว่าคุณไม่มีความศรัทธาคุณไม่สามารถที่จะไปปฏิบัติในสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นะครับอันที่สามเมื่อมันมีศรัทธามีการปฏิบัติมันจะต้องมีผลออกมา สิ่งนั้นเรียกว่าหลักของคุณธรรม ในภาษาอาหรับเรียกว่าอัลอิฮซาน อิฮซานหรือว่าหลักคุณธรรม คุณธรรมโดยรวมของอิสลามนั้นเนี่ยนะครับ มันคือทุกเรื่อง เพราะเนื่องจากว่าศาสนาอิสลามนั้นไม่ได้เป็นศาสนาแห่งพิธีกรรม นะครับแต่อิสลามนั้นเป็นศาสนาแห่งการดำเนินชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตายตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไปอีกครั้งหนึ่งทั้งชีวิตของเรานั้นเรียกว่าอิสลาม อิสลามหมายถึงอะไร เราคุยกันไปแล้วอิสลามหมายถึงอะไร มีอยู่สองความหมายที่ผมเคยบอกให้กับพวกเราฟังว่าอันที่หนึ่งคำว่าอิสลามนั้นที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คืออิสลามหมายถึงสันติใช่ไหมครับอ๋ออิสลามคือสันตินะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยความหมายที่แท้จริงของคำว่าอิสลามนั้น คือการยอมตน ยอมจำนน ยอมเชื่อฟัง ยอมปฏิบัติตามและยอมที่จะ เขาเรียกว่ายอมจำนนในพระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียว นะครับการยอมตนดังนั้นอิสลามหมายถึงการยอมตนยอมจำนนยอมเชื่อฟังยอมปฏิบัติตามนะครับยอมศิโรราบให้กับพระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียวเพื่อที่จะให้ชีวิตของเขานั้นพบกับความสันติ และเมื่อใดก็ตามที่บุคคลคนหนึ่ง ไม่ยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า นะครับชีวิตของเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะไปพบกับความ สันติได้ นี่คือคำนิยามของศาสนาอิสลามนะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในคาบนี้หรือในวิชานี้เนี่ยนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของมารยาทอิสลาม นะครับมารยาทของอิสลามเนี่ยนะครับวันนี้หลายๆท่านก็คงจะเห็นแล้วที่เราประกาศกันไปนะครับก็คือวันนี้ก็คือมารยาทการกินและการดื่มในอิสลาม สอนทำไมมารยาทเราก็นะ มีเหมือนกันหมดนะที่ไหนบางทีมารยาทเรายังคิดว่าเออมารยาทเราดีกว่าแต่คำว่ามารยาทของอิสลามนั้นเนี่ยนะครับหลายๆท่านเนี่ยไม่เข้าใจว่า จริงๆแล้วคำว่ามารยาทนั้นมันกลายเป็นประเพณีและวัฒนธรรม นะครับมารยาทที่ สืบต่อกันออกมานะครับเรื่องของการกินการดื่มแต่ละที่ก็มีมารยาทของการกินการดื่มทั่วๆไปก็มีเหมือนกันหมดมีมารยาทเยอะ นะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับบางคนที่มาเรียนศาสนาอิสลามนะครับ บางทีไม่เข้าใจว่า ทำไมเอ่อเราจะต้องมาเรียนเรื่องพวกนี้นะครับผมจะบอกได้เลยว่าผมยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการกินการดื่มเนี่ย ถ้าว่าท่านไปบางประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมเนี่ย ถ้าว่าท่านไปกิน อาหารด้วยกับมือซ้าย หรือไปรับของด้วยกับมือซ้ายเนี่ย นะครับเขาถือว่าเสียมารยาทเป็นอย่างมาก เพราะมุสลิมเองเนี่ยเวลาจะกินจะดื่มเนี่ยเราจะกินและดื่มด้วยกับมือขวาเท่านั้น ยกเว้นว่า มือขวาหัก เป็นแผลจับอะไรไม่ได้ หรือคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตข้างขวา อิสลามยังต้องบังคับให้กินข้างขวาอยู่หรือเปล่า ไม่ได้บังคับแล้วเพราะอะไรเพราะว่ามีอุปสรรค ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจึงมาดูในเรื่องของการ มารยาทของการกินการดื่มทำไมเราต้องเรียนถึงมารยาทของการกินการดื่มทุกๆมารยาทของอิสลามนั้นเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะทำให้กลายเป็น กำลังฮิตในเรื่องของการล้างมือตามหลักการของ สาธารณสุขนะครับจะทำอะไรก็ต้องล้างมือก่อนนะครับมีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดของพวกท่านนั้น ตื่นขึ้นมานะครับ จงอย่ากินและอย่าดื่มจนกว่าเขาจะล้างมือทั้งสองข้างของเขาให้สะอาดซะก่อน เพราะเขาไม่รู้ว่า คืนที่ผ่านมานั้นมือของเขานั้นมันไปอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับดังนั้นเนี่ยหรือเปล่า ดังนั้นเพียงแค่คำว่าบิสมิลลาห์อย่างนี้เนี่ยนบีไม่ทำ นี่คือหนึ่งในมารยาทเลยนะครับ นะครับเพราะมันมีรายงานหะดีษนะครับบอกมาว่าท่านนบีนั้นไม่เคยตำหนิอาหารเลย ถ้าหากว่าท่านชอบท่านก็จะกินมันถ้าท่านไม่ชอบท่านก็จะไม่กิน แค่นั้นเอง นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา นะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรในการที่จะเวลาอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็แยกกินข้าวคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับลักษณะอย่างนี้นะนะครับศาสนาอิสลามนั้นไม่ส่งเสริม แต่ศาสนาอิสลามนั้นส่งเสริมให้กินข้าวร่วมกัน นะครับกินข้าวร่วมกัน เนาะ แล้ว ลำดับต่อมาในขณะที่กินเนี่ย นะครับ มันจะมีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยว่า ในขณะที่กินเนี่ย นะครับ เวลาเราตักอาหารเนี่ยอย่าไปตักตรงกลาง นะครับอย่าไปตักตรงกลางเพราะเนื่องจากว่าบารักัตหรือว่าความสิริมงคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งลงมาเนี่ยจะส่งลงมากลาง กลางอาหารน่ะ นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปตักกินคนให้ตักกินริมริมเข้าไป นะครับตามมารยาทของศาสนาเนี่ยนะครับให้ตักจากริมริมไป นะครับอย่าไปตักตรงกลางเลย นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่เอ่อบ้านเราครอบครัวเราหรือว่าประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีของเราเนี่ยนะครับเขาก็ทำกัน แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ผมกำลังพูดเนี่ยมันคือสิ่งที่ท่านทำแล้วแล้วท่านตั้งเจตนาว่าท่านทำเพราะมันเป็นแบบอย่างของท่านศาสดาเนี่ย นะครับมันไม่ใช่เพียงเพียงแค่ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือเป็นมารยาททั่วไปแต่มันจะส่งผลในเรื่องของผลบุญให้กับตัวของพวกเราด้วย นะครับ มีอะไรอีก นะครับ อ๋อแล้วก็มารยาทอีกอย่างหนึ่งนะครับของอิสลามเนี่ยจะต่างจะต่างกับหลายๆคนที่ เวลา ที่เราสอนกันเนี่ยตาม ธรรมเนียมปฏิบัติอะไรตามมารยาทสากลทั่วไปเนี่ยที่จะมันจะมีขัดขัดกันอยู่ก็คือว่า เวลาของตกลงถาดหรือว่าบนโต๊ะเนี่ยส่วนใหญ่คนเดี๋ยวนี้ก็คือ ทิ้งใช่ไหม แต่อิสลามบอกว่าให้เก็บขึ้นมา ให้เก็บขึ้นมานะครับแล้วก็เอามากินนะไม่ใช่ว่าเก็บขึ้นมาเอาไปทิ้งนะครับนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่า เรา เอ๊ะทำไมไม่ถูกสุขาลักษณะเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเป็นคำสั่งของท่านศาสดาว่าถ้าหากว่ามีของตกนะครับที่แน่นอนไม่ใช่ตกลงไปที่ทรายตกไปที่สกปรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะนะครับตกอยู่บนโต๊ะอาหารของเราตกอยู่อะไรเงี้ยนะครับมีสุนนะให้เก็บขึ้นมากิน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แล้วก็ นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อ๋ออีกอันหนึ่งนะครับก็คือ การที่ การกินนะครับในลักษณะของการเอกเขนก เนาะบ้านเฮาก็จะมีเหมือนกันคนเมืองบอกว่าจะไปนอนกินเนี่ยมันจะเป็นอย่างเป็นงูเนาะ คนคนเมืองบ้านเฮาเป็นจังหวะยี่นะครับแต่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ลาอากุลูวะอานามุตตะกิอุนฉันจะไม่กินในขณะที่ฉันนั้นเอกเขนกอยู่ นะครับจะไม่กินในลักษณะของเอกเขนกนะครับบางคนสบายเนาะดูโทรทัศน์ไปตัวอันนี้ต้องระวังนะครับดูทีวีดูอะไรไปเนี่ยนะเอกเขนกไปแล้วก็เอาขนมใส่ปากพ่องนะครับลักษณะอย่างนี้นั้นนะครับเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับใน ในศาสนา อิสลามด้วยนะครับ คือคำว่าเอกเขนกเนี่ยบางคนก็อาจจะตะแคงเอียงซ้ายเอียงขวาบางคนก็จะเอนหลังไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งลักษณะอย่างนี้นั้นนะครับตามมารยาทของอิสลามนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ ต้องห้ามนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ย เวลาทานอาหารเนี่ย เราจะกินอาหารทุกเม็ด เราจะไม่เหลือไว้นะครับมันก็จะมีมารยาทสังคมที่ไม่รู้ว่าเป็นสังคมอะไรนะนะครับอาจจะเป็นสังคมฝรั่งที่เราถูกสอนมาว่าเวลากินข้าวนะครับ ก็ให้เหลือไว้นิดหนึ่งในจาน นะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเรากินไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นคนตะกะนะครับแต่อิสลามบอกว่าถ้าคุณกินเนี่ยให้กินหมดทุกเม็ด นะครับเพราะไม่รู้ว่าความจำเริญที่พระผู้เป็นเจ้าประทานให้นั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่เม็ดไหน นะครับบางหะดีษบอกว่าความจำเริญนั้นมันอยู่ที่เม็ดสุดท้าย อาหารสุดท้ายของเรา นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการที่กินและดื่ม ซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะครับบางท่านฟังดูแล้วเนี่ยมันมีเยอะโอ้โหที่ครูพูดนี่มาก็เยอะแล้วนะแต่ผมบอกตรงว่าที่ผมพูดเนี่ยยังไม่ถึงครึ่ง นะครับมันมีมารยาทที่ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับในเรื่องของการรับประทานอาหาร นะครับซึ่งอันเนี้ยผมพูด ภาพรวมตามเวลาที่เรานะครับพูดคุยกันได้แล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ แม้แต่คนที่เป็นมุสลิมเองเนี่ยเราก็คุยกันน้อยมาก เกี่ยวของเรื่องกับมารยาทในการกินและดื่มนะครับตามหลักการของศาสนาอิสลามนะครับ ถ้าหากว่าการรับประทานอาหารเนี่ยอีกต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าถ้าหากว่าการรับประทานอาหารเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราใช้มือกินเนี่ย ถ้าศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ย ก็จะกินด้วยกับสามนิ้ว จะไม่กินด้วยกับ นะไม่ใช่ โงดเข้ามาแล้วก็ใส่ปากนี่เหมือนกันนะนบีจะกินด้วยกับสามนิ้วแค่นั้นเองนะครับแค่สามนิ้วนะครับ ถามว่าเอามือซ้ายช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ว่าเวลาจะเอาเข้าปากเนี่ยนะครับก็ให้เอาเข้าปากด้วยกับข้างขวา นะครับให้ให้ด้วยกับข้างขวา นะครับ อ่ะต่อมา ทานเสร็จหรือยัง ทานเสร็จแล้ว อะไรก็ตามที่เราเริ่มต้นด้วยกับบิสมิลลาห์เนี่ย พอถึงเวลาสุดท้ายแล้ว นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องกล่าวคำว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากรับประทานอาหารแล้วเนี่ยมันจะมีบทขอพรอยู่บทหนึ่ง นะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัตอามานา วะซะกานา วะจะอะลานามุสลิมีน นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับมวลการสรรเสริญ เป็นสิทธิของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือฉันขอบคุณในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ซึ่งอะไรผู้ซึ่งให้อาหาร นะอัลลซีอัตอามานาให้อาหารกับเรา วะซะกอนาผู้ให้เครื่องดื่มกับเรา วะจะอะลานามุสลิมีนและให้เรานั้นเป็นมุสลิม นี่คือคำพูดของมุสลิมหลังจากที่เขานั้นรับประทานอาหารเสร็จ บางคนบอกว่าครูมันยาวเกินไปอ่ะ เราจะทำเราจะอ่าน อะไรที่สั้นกว่านี้ได้ไหมได้อ่านว่าอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับไหนลองพูดดูสิอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นั้นเนี่ยนะครับเราไปดูคำแปลเนี่ยก็คือมวลการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นสิทธิของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ผมจะแปลง่ายๆว่าฉันขอขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์นั้นนะครับ มันเป็นคำตอบอย่างสมมติว่ามีคนมาถามเราว่า เป็นไงสบายดีไหมเราก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าฉันจะสบายดีหรือไม่สบายฉันก็อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับเราเมื่อเราเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อเราเริ่มต้นมันด้วยกับบิสมิลลาห์ อย่างสมมติเราเช้ามาเราไปออกไปทำงาน เราออกจากที่ทำงานเราเราเข้าที่ทำงานเราเราอ่านบิสมิลลาห์พอเราเลิกจากที่ทำงานเราเราอัลฮัมดุลิลลาห์เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราเข้ามาในห้องเรียนเราเราเพราะแท้จริงชัยฏอนมันรับและให้ด้วยกับมือซ้าย แม้แต่การรับของการส่งของเองเนี่ยเหล่านี้นั้นเนี่ยอิสลามเราถือว่า จำเป็นที่จะต้องใช้มือขวา นะครับที่ต้องใช้มือขวาถามว่าใช้มือซ้ายบาปเลยไหม นะตกนรกเลยหรือเปล่าใช้มือซ้ายกินข้าวนี่มันบาปตกนรกเลยไหมไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นมารยาทของท่านศาสดาเนี่ยมุสลิมเราถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นจะจำเป็นที่จะต้องน้อมรับไปปฏิบัติ แต่ถ้าหากว่ามีอุปสรรคอย่างที่ผมบอกอ่ะโอ้รถจนหกล้มแขนขวาหัก นะยุบโอ้ไปเฮียนมาครูบอกว่าต้องกินมือขวาอย่างเดียวโอ้ลำบาก นะ ไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นก็สามารถที่จะใช้มือซ้ายในการกินได้ถ้าหากว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับมีอยู่คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเห็นผู้ชายคนหนึ่งไปกินอาหารมือซ้าย นะ ท่านนบีก็บอกว่าเจ้าจงกินด้วยกับมือขวา ชายคนนั้นเนี่ยได้บอกว่าฉันไม่สามารถ แล้วท่านนบีก็บอกว่าอ๋อไม่สามารถเหรองั้นเจ้าก็ไม่สามารถตลอดไปเลยนะ หลังจากนั้นชายคนนั้นมือข้างขวาของเขานั้น ก็กลายเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นอัมพฤกษ์ไปเลย นะครับซึ่งผู้ที่รายงานหะดีษบทนี้เนี่ยคือท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าเขาไม่สามารถใช้มือขวาได้ไม่ใช่สาเหตุใดหรอกเป็นเพียงแค่สาเหตุด้วยกับความหยิ่งผยองของเขา หยิ่งผยอง นะนบีเตือนแล้วท่านศาสดาเตือนแล้วแต่ไม่ยอมปฏิบัติตามแต่ตรงนี้นะเนี่ยนะครับเป็นการเขาถือว่าเป็นการสั่งสอน นะครับแต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าเป็นบาปตกนรกกินมือซ้ายตกนรกเลยมันไม่ถึงขั้นอย่างนั้นมันไม่ถึงขั้นฮารอม ไม่ถึงขั้นต้องห้าม นะครับแต่มันเป็นมารยาทที่มุสลิมเรานั้นจำเป็นที่ต้องปฏิบัติแล้วมารยาทพวกนี้มันก็กลายเป็นการดำเนินชีวิตของคนไปของคนที่เป็นมุสลิมไป นะครับเราจึงจะเห็นได้ว่าครอบครัวของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย เวลาลูกหลานจะกินอะไรเนี่ยนะครับ เราก็จะบอกให้เขานั้นกินมือขวา นะครับเอามือซ้ายยุบใส่ปากโอ้ไปได้กินมือขวาลูกนะนะครับนะตามแบบที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสอน นะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าเวลาไปเห็นลูกหลานมุสลิมบางคนเด็กอยู่เอากินมือซ้ายโอ้อันนี้จะได้ล้ำเหลือพ่อแม่มาสั่งสอนโอ้อย่างนี้มันก็เกินไปหน่อยนะค่อยๆสอนค่อยๆบอกเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาสอนเนี่ยท่านนบีบอกว่ายากุลามโอ้เด็กน้อยเอ๋ยเจ้าจงกินด้วยกับมือขวานะเจ้าจงอ่านบิสมิลลาห์นะเจ้าจงกินสิ่งที่อยู่หน้าเจ้านะนะครับมันใช่ว่าโอ้สอนมาจำสักเตื้อง่าวกะเนี่ยมันมันจะอี้มันก็เกินไปเพราะเนื่องจากว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมารยาทที่เราเรานั้นจำเป็นที่ต้องฝึกฝน มารยาทนั้นนะครับมันคือสิ่งที่ต้องทำและฝึกฝนอย่างเป็นประจำมันถึงจะกลายเป็นมารยาทที่ดีได้ นะครับพยายามให้ดีที่สุดนึกขึ้นมาได้เราก็เปลี่ยนซะ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในการเรียนรู้นะครับเรื่องของมารยาทการกินและการดื่มของเรานะครับก็คงจะให้ข้อมูลกับพวกเราคร่าวๆนะครับเพียงเท่านี้ก่อนใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ